สัมผัสนะครับเป็นไงครับ งานนี้เป็นไง
งานนี้ครับเพื่อเขาเอิ้นว่าอย่างไรเพื่อลูกหลาน
เออ เออ อืม
ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่บุญแถมนะครับรำลึกถึง
อ่า อ่า
ประเพณีฟุตบอลสะพังทองครับ
ครับ
เป้าหมายก็คือว่าอยากให้
เออ จุดประสงค์
จุดประสงค์เป้าหมายคืออยากให้บ้านเฮานี่กลับคืนมาเขาเอิ้นว่าให้ฟูกิจกรรม
อ่า อืม อ่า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 
ปีหน้าอาจจะมีทั้งมีงานเลี้ยงของนี้มีหมอลำมีอย่างอีกเดี๋ยวแน่ครับปีหน้าเขาที่
มีหมอลำพร้อม
จะมีงานหมอลำปุ๊บมือมีอยู่แล้วบ่สมมติว่ามันมือสงมีแต่วันก่อนมีงานเนี่ยมีงานสงฆ์เนี่ยเขาสีหมอลำสมมติว่าเตะมือนี้เนี่ยหมดแล้วก็มีงานเลย
อ่า ครับ อ่า อ่า อืมอืม
นี่คือเป้าเป้าเป้าประสงค์ของทีมที่จัดงาน
อ่า เป้าหมาย อ่า
ปีนี้อาจจะ
ติดติดกันไง
ครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มจากโควิดน้อยมากกันมาเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ
ยังไม่เต็มที่ โอเคครับผม
จากปีที่แล้วเราหางบหันหันนี่แล้วก็ที่สำคัญต้อง
อ่า นี่ครับนี่อาจารย์ครับอืม
คุยกับ ป๋าคำพูนก่อน
อ่า
ครับสุดยอดวันนี้ก็เป็นอีกมิมิ
นี่ครับผู้ผู้ ริริเริ่มครับ
มิติหนึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ
อืมตีหนึ่งครับ
สะพังทองครับ
ครับอืม
นะครับวันนี้เราเราปรับเปลี่ยนสนาม
อ่า
ปรับเปลี่ยน เพื่อให้เหมาะกับช่วงวัยอายุ
<laughs>
แห้งบ่สู่ก็เลยได้มาใช้สถานที่สนามเล็ก
อ่า อ่า
ซึ่งก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของศิษย์โสภโนศิษย์หลวงปู่บุญแถมนะครับได้
อ่าคือยัน อืมครับผม
จัดงานรวมรุ่นแล้วก็ได้
อืม อืม
ได้เงินนะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างสนามก็ตกประมาณ สามแสนหก สามแสนเจ็ดนะครับก็สนามฟุตบอลเล็กนะครับแล้วก็ติดไฟให้ใช้จ่ายใช้ได้
ครับสนามฟุตบอลนะ อืมครับ ครับ ครับ
นะครับก็
อืม
วันนี้ ก็เรากลับมาใช้สนามที่เราสร้างเพื่อให้เกิดความสุขกับ
ครับผม ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาครับ
ครับผมครับ
วันนี้สุดยอดครับ
ครับยิ่ง
บุญเดือนหกเราก็คงจะอยู่ประมาณนี้
ยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่ก็เข้ามาครับอาจารย์อ่าพี่นาเนาะพี่นา
แม้นก็ก็ดูประมาณนี้ครับ
ครับผม
ดูประมาณนี้ว่า
มาด้วยใจครับ มาด้วยใจครับ
เออ
มาด้วยใจครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
มาด้วยใจครับ
ฟังนะฟังตำรวจ
เอาฟังตำรวจป่ะผู้ใดเป็นตำรวจเอาตำรวจป่ะนี่โอ้ยผมเห็นตอนนี้ เอาตำรวจ ตำรวจผู้ใดอยากเป็นเอาผู้ใดจะออกเอาตำรวจผู้ใดอาวุโสมัว ไอ้ไอ้จ้านี่เลยอะ โอ้ยเราอยู่ไหนบ่เนี่ยเป็นผู้นักกีฬา พี่พี่ครับพี่พี่
เอาถ่ายรูปก่อนไง
ขอบคุณกรรมการนะครับ ขอบคุณมากที่ร่วม ช่วย ครับเสื้อขาวครบแล้ว วี ไอ พี สีดำว่าไง ครบอีกสองคนครับ วี ไอ พี สีดำอีกสองคน ครบยังครบยังครบแล้ว วี ไอ พี สีดำ หนึ่งคน
ตากล้อง ตากล้องตากล้อง
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ประกาศอีกสองกลม โอเคโอเค
ขอบคุณครับ บอลการกุศล วี ไอ พี ครับ ระวัง
บันทึกไว้ที่หกสิบเอ็ดปีนี่
นี่เรามาใช้ขาวดีกว่า
อ่าพี่พี่ครับขาดขาดเกินเกิน
ประชาสัมพันธ์ครับ เรื่องรถนะครับบอใบไม้ มอม้า สามสองเจ็ดหนึ่ง สุรินทร์ กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้รถท่านยางรั่วนะครับ ขอคิดเลยครับออกไม่ได้ ประชาสัมพันธ์ครับบอใบไม้ครับ ช่วงนี้ครับ คู่บิ๊กแมตช์ ระหว่าง วี ไอ พี ชน วี ไอ พี
โอ้โห ขาวมาไป สุดยอดเลยนะคะ อ่ะ
อ่ะเสือขาวครับไปประเด็นทุ่ม วีพีขาวได้ทุ่มครับ อันนี้ วี ไอ พี สีดำยิงมา มาครับ
ตามมา ขาว
เจอ วี ไอพี
อ้าว
ลูกทุ่มของ วี ไอ พี สีขาวครับ ยิงไม่ยิง
โอ้ ยิงมา เอ่อทีมสีขาวลงไปไหม ทีมใครคะนี่ทีมใคร เออ เออ สีดำ สีดำได้ยิงเข้าให้ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะ สีดำ โอ้ ทางไหนจ้ะ เอ๊ะ คงคงจับให้ดีแล้วคง อ้าวนี่ที่ตำรวจปะเนี่ย
โอ้ขาดผู้ผากค่ะขาดผู้ผาก ผู้ผากโลกเตะบอล ไอทีม วี ไอ พี เนาะค่ะ สีขาวคือทีมตำรวจทหาร
สีดำสีดำ สีดำเออ โอ้
ส่วนสีดำจะเป็น
โอ้
สีสีดำจะเป็นพลเรือนน่ะคุณครูและพลเรือน
เอามาซ้ายมา ขาวขาวดำดำดำ ไม่รู้ไม่ชื่ออะไรนะโอ้ยเรียกชื่อว่าดำกับขาวนะ ดำ นั่นนี่อยู่มองหน้าบุกู ดำโอ้ย
ครับ
ไม่เฉยๆมันก็
ขอประกาศนะครับ
โอ้โห
รถหมายเลขทะเบียนบมสามสองเจ็ดหนึ่งกาฬสินธุ์นะครับก็เคลื่อนรถไหนเนี่ยครับพอเพิ่นสิออกนะครับออกบ่ได้นะครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล อ่า อยู่น่ะโรงเรียนโสภโนนี่แหละ
จ้า
แม่นพอดีอันครู่กอให้ลูกบ้านดอนมาถ่ายวิดีโอให้เดี๋ยวครูพี่พี่ครูสุดท้ายล่ะแต่ว่าเดี๋ยวไอ้กาเราไปดินโดนอยู่เดี๋ยวถามแล้วก่อนว่าสิไปบ่
ไปเดี๋ยวนี้นะจ้า มาโหลดจ้า ไป โอ้ ดำทุ่มดำทุ่ม เอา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  ดำดำดำเรียกไปเรียกไปเรียกไปอ่ะเรียกเรียกอ้าว ดำเข้าประตูค่ะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งค่ะ อ่ะ เอา โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว มือประตูแล้ววิ่งมากเลยนะคะ ขาว มา ยิงนะ ขาว ดำดำดำวิ่งมาวิ่งมาแรงมากโอ้โห มามา โอ้ มามา มาค่ะดำแล้วมา สวยนิดหน่อยสวยนิดหน่อยสวยนิดหน่อย อ่ะอ่ะทุบไปทุบไป ทุบไปทุบไป นั่นเอาเอา โอ้ย
โอ้ยข่อยเคยใหญ่นะผู้ฝ่ายเนี่ยเวลาเอาลงเนี่ยมันเป็นเสียงเหี้ยเด้
เอาอย่านะ สองหนึ่งสองหนึ่ง
วี ไอ พี เสื้อขาวครับสองประตูต่อหนึ่ง วี ไอ พี สีดำได้บอล วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี เสื้อขาวมองหน้ามองหลัง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหรอกอ้าวอ้าวสกัดสกัดอ้า
เป็นพี่เบียร์พีสีดำ
ว
เป็นทีวี วางครับเสื้อขาว วี พี เสื้อ ดำเป็นลูกทุ่งครับ อ่ะ
ไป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 
วี พี ดำยิงไม่ยิงไม่ยิง เรียบร้อยไม่เข้าครับ
ไม่เรียบไม่เรียบ
เป็นคนตั้งเตะของ วี ไอ พี เสื้อขาว ตั้งเตะมา
มาขาไปขาไปเขาเลี้ยงมาเขาเลี้ยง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 เลี้ยงเลี้ยงโอ้ย
วี ไอ พี เสื้อดำได้บอล
ดำเหมือนเดิมดำ
ยิงไม่ยิง ไม่ได้ยิง ครับ
โอ้ยเจอดำเหมือนเดิม
อันนี้ ไป มาที่เสื้อขาวครับยิงมา
โอ้ขาว
ปึ๊บ
โอ้โหไม่ได้
ยิงไม่ยิง
เย้
สารวัตรยิงไม่ยิง
อ้าว
โอ้ขอบคุณพี่จพิธีกรคู่นะครับ อ่ะ อ้าวหมดครึ่งเวลาพอดี
ขอบคุณนะคะ
วี ไอ พี เสื้อขาวกับ วี ไอ พี เสื้อดำ
สำหรับสนามวันนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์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 หิวน้ำไหมฮะ ฮะเสมอกันหรือเปล่า
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
ฮะ